สวัสดีครับทีมงานตัวพ่อและการสงขลาเราพามาดูคดีนี้กันครับเมื่อคืนนี้ครับได้มีการเผาทำลายธงชาติไทยสิบสามผืนและธงตราสัญลักษณ์อีกหนึ่งผืนนะครับที่ประดับไว้บนเกาะกลางถนนกาญจนวนิชหน้าค่ายเสนาณรงค์เขตเทศบาลเมืองคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับล่าสุดครับตำรวจชุดสืบสวนสภ.คอหงส์ร่วมกับชุดสืบสวนภาคเก้าชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาทหารมทบสี่สิบสองและฝ่ายปกครองอำเภอหาดใหญ่ครับนำโดยพันตำรวจเอกศักดิ์สิทธิ์มีแสงผู้กำกับการสภ.คอหงส์พันตำรวจเอกธนวัฒน์เส้งสุยผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาครับติดตามจับกุมคนเผาได้แล้วนะครับชื่อว่านางสาววราพรมะโรงครับอายุสามสิบปีมีภูมิลำเนาเดิมอยู่ในพื้นที่หมู่สามตำบลเชวาไร่อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามโน่นแหละครับ หลังจากที่เมื่อคืนเมื่อกลางดึกเมื่อคืนนี้ครับได้เผาและทำลายธงชาติไทยครับโดยเจ้าหน้าที่ตามไปจับกุมได้ที่บ้านไม่มีเลขที่ย่านถนนรัตการริมทางรถไฟเขตเทศบาลเมืองหาดใหญ่นะครับพร้อมกับรถจักรยานที่ปั่นมาเผาธงชาตินี่แหละครับ แต่จากการสอบถามนะครับเบื้องต้นพบว่าไม่ได้มีเรื่องการเมืองหรือเรื่องที่เกี่ยวกับความมั่นคงมาเกี่ยวข้องแต่อย่างใด และจากการพูดคุยสอบถามนางสาววราพรครับก็น่าจะ มีปัญหาอาการ อะไรประเภทว่าทางจิตอะไรประมาณนี้ครับเพราะเล่าไปยิ้มไปไม่ได้เครียดหรือว่าวิตกกังวลอะไรนะครับโดยยอมรับว่าเมื่อคืนนี้ได้เผาและทำลายธงชาติไทยและก็ธงตราสัญลักษณ์จริงๆนะครับและทำไปเพราะว่านึกสนุกขึ้นมาและก็ก่อนหน้านี้ก็เคยใช้ก้อนหินขว้างใส่ตึกกล้องวงจรปิดของสภ.หาดใหญ่ครับรวมทั้งป้อมจุดตรวจตรงห้าแยกตลาดกิมหยงมาแล้วด้วยครับเพราะความอะไรเพราะอะไรเหรอครับเพราะว่า เธอบอกว่าเพราะว่าความหมั่นไส้ครับ <laughs> แค่นั้นจริงๆครับและก็จากการตรวจสอบประวัติก็พบว่าแม้ว่าจะมีอาการไม่ปกตินะครับแต่ก็เล่น เฟซบุ๊ก ด้วยนะครับและเคยหลอกขายพระทางออนไลน์จนสำเร็จมาแล้วด้วยครับเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมามีคนหลงเชื่อขอเช่าในราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทครับแต่ปรากฏว่าพอโอนเงินส่งสลิปเงินมาแล้วครับไม่ได้ของครับและมีการนำภาพพร้อมชื่อของเธอนี่แหละครับมาโพสต์ให้ชาวเน็ตชาวโซเชียลระวังว่าจะถูกหลอกนะครับ หลังจากการจับกุมครับตำรวจก็เตรียมส่งตัวไปตรวจอาการทางจิตที่โรงพยาบาลจิตเวชสงขลาราชนครินทร์อีกครั้งนะครับเพื่อดูว่าเธอมีอาการป่วยทางจิตหรือไม่ครับอ่ะกันดูกันแล้วกันนะครับว่าออกแนวไหน
เปี้ยงจราจร
เปี้ยงเปี้ยงจราจรโรงพักหาดใหญ่เหรอ
เปี้ยงจราจรแล้วเปี้ยงสูตรเปี้ยงไอ้อะไรนะ สายตรวจ
สายตรวจ
ก็
ถามว่าเรื่องอะไรเรื่องอะไร
สายตรวจสองบานจราจรหนึ่งบานแล้วก็ที่หน้าห้าแยกกิมหยง
ห้าแยกกิมหยงด้วยที่มีป้อมอยู่นะ
กับ ป้อมค่ะ
โอ้
เครื่องทำไมอ่ะพี่
โดนมาแล้วเหรอ
เครื่องทำไมอ่ะ
เรียกทำไม
เปี้ยงทำไม
ถามจริงถามจริง
เปี้ยงโมโหมั้ง
โมโหมากเรื่องอะไรเรื่องอะไรโมโหเรื่อง
ค่ะ ก็บอกไปถูกหมันไส้
มัน
หมันไส้ก็ได้
ใช่ ก็หมั่นไส้ก็หมั่นไส้
ไม่พอใจอะไรก็เฟี้ยงนี่เฟี้ยง
ครับ อืม
เฟี้ยงตำรวจดีกว่า
โอ้ เรื่องเรื่องปลัดอำเภอ อำเภอทำไมไม่เครื่อง
เฟี้ยง
อำเภอไม่เครื่องมั่งอำเภออำเภอคนดีอำเภอคนรักอำเภอ
เขารักเขารักปลัดอำเภอ เขารักปลัดอำเภอ